คลิกคลิกไลฟ์คลิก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 ไลฟ์โลกที่แสนกว้างใหญ่ผจญภัยไปกับพี่คลิกคลิกไลฟ์เข้ามาคลิกคลิกไลฟ์อยากจะรู้อะไรพี่คลิกจะหาคำตอบมาบอกมาบอก อยากจะรู้ก็คลิกสิ อยากจะหาก็คลิกสิ อยากจะค้นก็คลิกสิ คลิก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 เปิดประตูสู่โลกใหม่กับเรื่องราวที่กว้างใหญ่ อิสระจะก้าวไป คลิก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 พี่คลิกเขารู้หมด หมายตีพลิกยังเรือรบไอซ์ไตยังต้องหลบไปใหญ่ใหญ่ใหญ่เมื่อพี่คลิกปรากฏ ไม่ต้องกลัวสอบตก ไม่ต้องกลัวไม่เข้าใจ คลิกคลิกไลฟ์คลิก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 ไลฟ์โลกที่แสนกว้างใหญ่ผจญภัยไปกับพี่คลิกคลิกไลฟ์เข้ามาคลิกคลิกไลฟ์อยากจะรู้อะไร พี่คลิกจะหาคำตอบมาบอกมาบอก คลิกคลิกไลฟ์คลิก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 ไลฟ์โลกที่แสนกว้างใหญ่ผจญภัยไปกับพี่คลิกคลิกไลฟ์เข้ามาคลิกคลิกไลฟ์อยากจะรู้อะไร พี่คลิกจะหาคำตอบมาบอกมาบอก
สวัสดีครับน้องๆ เป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ มาพบกับพี่คลิกได้ในรายการ Click Life ครับ รายการที่จะพาน้องๆไปคลิกหาความรู้ในเรื่องราวต่างๆรอบตัว พร้อมทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ แล้ววันนี้พี่คลิกก็มีนิทานดีๆมาให้น้องๆได้ชมกันด้วย แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมกันได้ในช่วงแรกกับ Click Story ครับผม
นิทานเรื่องปลาใหญ่กับปลาเล็ก ในทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลนั้น ตามธรรมชาติก็จะมีพวกสัตว์น้ำต่างๆอาศัยรวมกันอยู่อย่างมากมายจนนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว และก็แน่นอน ในท้องทะเลนั้นจะมีพวกปลาชนิดต่างๆกำเนิดขึ้น และพวกปลาเหล่านั้นโดยทั่วไปก็จะอยู่รวมๆกันเป็นฝูง ปลาในที่นี้ก็เช่นเดียวกัน มีปลาตัวใหญ่ นิสัยตะกะตะกราม โลภมาก และเห็นแก่ตัวอย่างที่สุดอยู่ฝูงหนึ่ง พวกมันจะจับกลุ่มรวมกันอย่างเหนียวแน่น คล้ายๆกับพวกนักเลงประจำท้องทะเลแห่งนั้นก็ไม่ปาน ว่ายน้ำออกหาอาหารไปเรื่อยๆ พอเจอฝูงปลาที่ตัวเล็กกว่า ก็จะตรงเข้าไปแกล้ง และพูดเบ่งบารมี และมักจะแขวะเสมอๆว่า เจ้าปลาจิ๋ว เจ้าเคยได้ยินคำพังเพยที่บอกว่า ปลาใหญ่กินปลาเล็กไหมล่ะ <laughs> ถ้าไม่อยากตายแล้วนะ ก็ถอยออกไปให้ไกลเลย และอาหารที่มีอยู่ทั่วทั้งบริเวณนี้เป็นของพวกข้า เจ้าปลาจิ๋วรีบตอบกลับไป จ้ะ ผู้ที่แข็งแรงกว่าย่อมดูได้ ผู้ที่อ่อนแอย่อมต้องถูกกำจัด พวกเราเข้าใจดีจ้ะ ว่าแล้วฝูงปลาเล็กก็รีบว่ายหนีหลบไปอยู่ไกลๆ ปลาใหญ่ทุกตัวในฝูงนั้นยิ่งนับวันก็ยิ่งเหิมเกริมบ้าอำนาจมากขึ้นทุกวัน และเมื่ออาหารนั้นหากินได้อย่างง่ายเพราะไม่มีใครกล้ามาแย่งพวกมันก็เลยยิ่งตัวใหญ่ขึ้นและอ้วนขึ้นจนจะกลายเป็นปลายักษ์เข้าไปทุกที ส่วนพวกปลาเล็กเมื่อโดนแย่งอาหารกินซะหมดไม่ค่อยได้กินอะไรจึงอยู่กันด้วยความหิวโซมาตลอดนับวันก็จะยิ่งตัวเล็กลงเล็กลงและผอมจนเหลือแต่ก้างเข้าไปทุกทีก็ว่าได้ และแล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง มีชาวประมงที่เห็นว่าปลาแถวนี้ได้มาว่ายรวมกันอยู่อย่างมากมายจึงลงอวนเพื่อจับปลาเหล่านั้นไปขาย ฝูงปลาต่างๆในท้องทะเลรวมถึงพวกเจ้าปลาใหญ่ก็รวมตัวแหวกว่ายอยู่แถวนั้นเช่นกันด้วยไม่ทันระวังที่ชาวประมงทิ้งอวนลงมาจึงทำให้พวกฝูงปลาใหญ่ติดอวนของชาวประมงไปซะแล้วพวกปลาต่างๆพากันตกใจและพยายามว่ายหนีกันเป็นการใหญ่เจ้าปลาใหญ่ตัวร้ายก็พยายามที่จะว่ายหนีกับเขาด้วยเหมือนกันแต่ด้วยที่พวกเจ้าปลาตัวใหญ่รูปร่างมันใหญ่มากอย่างกับปลายักษ์จึงทำให้พวกมันไม่สามารถที่จะหนีไปทางไหนได้เลย ส่วนฝูงปลาเล็กเพราะความตัวเล็กและตัวผอมจึงสามารถว่ายลอดอวนออกมาได้อย่างง่ายดาย และเจ้าปลาจิ๋วเมื่อหลุดรอดออกมาก็ว่ายไปหาปลาใหญ่ที่ติดอวนอยู่และกำลังถูกยกขึ้นไปสู่ด้านบนของเรือพร้อมพูดขึ้นมาว่า เจ้าปลาใหญ่เอ๋ยเจ้าคืออาหารของคนแต่เราไม่ใช่เราดีใจที่อ่อนแอกว่าท่านพูดเสร็จเจ้าฝูงปลาเล็กก็ว่ายน้ำไปตามท้องทะเลอย่างสบายใจและนิทานเรื่องนี้ก็ให้คติสอนใจและสอนให้รู้ว่าถึงจะเล็กก็เล็กพริกขี้หนู ในบางกรณีการยินยอมเป็นผู้ด้อยกว่านั้นอาจพ้นภัยได้เหมือนกันนะครับ นิทานสนุกไหมครับน้องๆและพี่คลิกก็มีคำถามมาถามน้องๆด้วยนะครับว่า น้ำทะเลมีรสชาติอย่างไรครับข้อหนึ่งเค็ม ข้อสองเปรี้ยวแล้วพี่คลิกจะมาเฉลยคำตอบให้น้องๆได้ฟังกันในช่วงคลิก Mission กันนะครับ
ช่วงนี้มาเฉลยคำตอบกันเลยครับ จากคำถามที่ถามน้องๆว่า
น้ำทะเลมีรสชาติอย่างไร คำตอบก็คือ ข้อหนึ่ง เค็มครับ เพราะน้ำทะเลมีเกลือและแร่ธาตุหลายชนิดละลายปนอยู่ เกลือที่มีมากที่สุดก็คือ เกลือแกง หรือโซเดียมคลอไรด์ซึ่งมีรสเค็มครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้พี่แพรวแล้วก็พี่คลิกก็อยู่ด้วยกันที่โรงเรียนทรงวิทยาเทพารักษ์ค่ะ ที่ที่เราจะมาหาคลิกคนเก่งประจำวันนี้กัน ว่าแต่วันนี้เนี่ยน้องๆจะมากันกี่คน จะเรียนอยู่ชั้นไหน แล้วจะเก่งกันขนาดไหนเนี่ย เราไปหากันเลยดีไหมคะพี่คลิก
อยากเจอน้องๆแล้วใช่ไหมล่ะครับพี่แพรว อย่างนั้นตามพี่คลิกมาเลยครับ
อืม ไปกันเลยค่ะพี่คลิกไปกันเลยปะ
คลิกคลิกไลฟ์คลิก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 ไลฟ์โลกที่แสนกว้างใหญ่ผจญภัยไปกับพี่คลิกคลิกไลฟ์เข้ามาคลิกคลิกไลฟ์อยากจะรู้อะไร พี่คลิกจะหาคำตอบมาบอกมาบอก
สวัสดีค่ะ อืม น่ารักจังเลยเรียกชื่อพี่แพรวด้วยอ่ะเด็กๆคะตอนนี้พี่แพรวกับพี่คลิกอยู่กับเด็กๆที่โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนทรงวิทยาเทพารักษ์น้องๆมีวันนี้มีสองห้องเนาะมีปหนึ่งทับ กับปหนึ่งทับ โอเคมีทั้งปหนึ่งทับสามทั้งทับสี่เลยวันนี้มา tag team ร่วมมือกันจะมาทำภารกิจของเราใช่ไหมคะ โอเคก่อนอื่นเลยอยากรู้จังเลยว่าเด็กปหนึ่งช่วงนี้เขาเรียนวิชาอะไรกันบ้างเรียนอะไรกันบ้างคะที่โรงเรียน ค่ะ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ว่ายน้ำสังคม อะไรอีกหมดยัง ฮะ คอมพิวเตอร์ด้วย ศิลปะพระพุทธศาสนาโอเคไหนลองทวนความรู้เล่นๆหน่อยดีกว่าเอาวิชาภาษาอังกฤษใครอยากลุกขึ้นมาตอบตรงนี้กับพี่แพรวบ้างมา มาเลยครับ มานั่งมายืนนี่เลยครับมาชื่ออะไรครับ โตโต้อ่ะโตโต้ครับ ไหนลองภาษาอังกฤษสีน้ำเงินภาษาอังกฤษคือ
Blue
blue ดวงตาภาษาอังกฤษคือ
Eye
eye สีหัวพี่คลิกเนี่ยสีขาวภาษาอังกฤษคือ
White.
white เก่งมากครับตบมือตัวเองหน่อยเอาไปนั่งที่ได้ ต่อไปวิชาคณิตศาสตร์ใครอยากประลองความรู้ขึ้นมาเลย อ่ะหนูขึ้นมาก่อนทีละคนนะลูกนะชื่ออะไรคะ
สตางค์ค่ะ
สตางค์สตางค์ขาเอาบวกหรือลบหรือคูณหรือหารดี
เอาบวก
เอาบวกสิบบวกสิบ
สิบยี่สิบ
สิบบวกยี่สิบ สิบบวกยี่สิบได้เท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบ ห้าบวกแปด ยากไหม
สิบสาม
สิบสาม เก่งมากปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ ไปนั่งที่ได้ ใครไม่รู้จักทะเลไม่มีเนาะ รู้จักทะเลกันทุกคนไหม
บางแสน
ไหนพูดชื่อทะเลแต่ละที่ของประเทศไทยดีกว่า พี่แพรวชี้ใครพูดนะครับ ทะเลทะเล บางแสน ชะอำ
พัทยา
พัทยา มีทะเลไหนอีก อะไรนะ สวนสยาม <laughs> ได้ได้ได้ เซ็นทรัล <laughs> เด็กๆห้องนี้เนี่ยรู้จักทั้งภูเขาทั้งทะเลเยอะแยะเลย แต่วันนี้เนี่ยเรื่องที่พี่แพรวจะมาเน้นกันก็คือเรื่องของทะเล นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยเด็กๆอยากรู้หรือเปล่าว่าภารกิจในช่วง Click Mission ที่พี่แพรวกับพี่คลิกเอามาฝากเนี่ยคืออะไร อยากรู้ไหมคะ อืม
ไม่ยากเลยครับ ภารกิจของเราก็คือ ทะเลแสนงาม กติกาของเราก็มีอยู่ว่า พี่คลิกและพี่แพรวจะมีหมวกสัตว์ต่างๆให้น้องๆใส่ และน้องๆต้องมาอธิบายว่าสัตว์ตัวนั้นคืออะไร อาศัยอยู่ในทะเลหรือแม่น้ำ พร้อมกับเต้นโชว์ ถ้าน้องๆทำได้ก็ถือว่าผ่านภารกิจนี้ไปเลยครับ
โอ้โห กิจกรรมของเราในวันนี้เนี่ยน่าสนุกมากเลยใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นเลยพี่แพรวอยากรู้ว่าน้องๆทราบกันหรือเปล่าว่าทะเลเนี่ยนอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบที่น้องๆเคยได้ไปเที่ยวกันมาแล้วเนี่ยทะเลยังมีประโยชน์ยังไงอีกบ้าง สงสัยไหมคะ
ถ้าใครสงสัย พี่คลิกมีคำตอบมาให้นะครับ ไปชมกันเลย ทะเลเป็นแหล่งน้ำเค็มขนาดใหญ่ ซึ่งเชื่อมต่อกับมหาสมุทร ซึ่งปกคลุมพื้นผิวของโลกอยู่ถึงสามในสี่ส่วน ในบรรดาแหล่งน้ำธรรมชาติทั้งปวง น้ำทะเลมีอยู่ปริมาณมากที่สุด น้ำทะเลมีสีฟ้า หรือสีฟ้าทะเล เหมือนกับสีท้องฟ้า ซึ่งเป็นผลเนื่องมาจากการกระจายแสงของโมเลกุลของน้ำทะเล และทั่วโลกมีทะเลปกคลุมอยู่มากมาย แต่ทะเลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคือทะเลฟิลิปปินส์ครับ มีพื้นที่ประมาณ ห้า ล้านตารางกิโลเมตร และประโยชน์ของน้ำทะเลและมหาสมุทรก็จะมีอิทธิพลต่อลมฟ้าอากาศของโลก เพราะสามารถดูดและคายความร้อนได้ดีกว่าแผ่นดิน ทำให้ทะเลและมหาสมุทรเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเมฆ ฝน ลม และพายุ พัดพาเข้าสู่แผ่นดิน น้ำทะเลมีเกลือแร่หลายชนิดละลายอยู่มากนะครับ จึงเป็นแหล่งกำเนิดของสัตว์น้ำนานาชนิด และสัตว์น้ำในทะเลมีปริมาณมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์น้ำทั้งหมดบนโลก สามารถผลิตเกลือและสารเคมีหลายชนิด อาทิ เกลือแกง เกลือจืด เป็นแหล่งอัญมณี เช่น ไข่มุก ได้มาจากหอยมุก ซึ่งอาศัยอยู่ในน้ำทะเล เป็นแหล่งท่องเที่ยว เพราะพื้นที่ชายฝั่งทะเลนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ทั้งจากสภาพภูมิทัศน์ที่สวยงามของเกาะ หาดทราย แนวปะการัง และทะเล ใช้เป็นที่เล่นกีฬาทางน้ำ เช่น แล่นเรือใบ ว่ายน้ำ และอื่นๆอีกนะครับ
โอ้โห ก็ต้องขอขอบคุณพี่คลิกมากๆเลยนะคะสำหรับสาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับประโยชน์ของทะเล ซึ่งนอกจากเราจะเที่ยวที่ทะเลแล้วเนี่ย ที่ทะเลยังเป็นที่อยู่อาศัยของอย่างที่น้องบอกเป็นที่อยู่อาศัยของอะไรนะ กุ้งหอยปูปลาอ่าและยังมีประโยชน์อีกเยอะแยะเลย ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาของภารกิจของเราแล้ว น้องๆพร้อมหรือยังคะ ไหนขออีกทีพร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เย้ แม้ตอนนี้น้องๆทุกคนก็มีเจ้าสัตว์ทะเลอยู่บนหัวแล้ว บางคนก็ไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ในทะเล บางคนก็เป็นสัตว์ที่อยู่ในนา หรืออาจจะอยู่ในน้ำจืดด้วย แต่ก็ถือว่าเป็นสัตว์น้ำหรือไม่ก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำทั้งนั้นเลยเนาะ คนแรกขึ้นมาเลยค่ะ มา หนูชื่ออะไรคะ
น้องปายค่ะ
น้องปาย น้องปายเป็น
ปลาดาวสีเหลืองค่ะ
ปลาดาวสีเหลือง ไหนทำท่าปลาดาวสีเหลืองสิ เย้น่ารักจังเลย ปลาดาวสีเหลืองอาศัยอยู่ใน
ทะเลค่ะ
ทะเลเก่งมากค่ะ เอาไปนั่งได้ คนที่สองตัวอะไรหน้ามานี่เร็ว หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อไข่มุกค่ะ
ไข่มุก ไข่มุกเป็นตัวอะไรเนี่ย
ปู
ปูอะไรอะ
ปูดำ
ปูดำอาศัยอยู่ใน
ในนา
ในนาเก่งมากค่ะ ไปนั่งได้เลย มาเลยครับ ชื่ออะไร
แทนคุณ
เทนคุณ เทนคุณครับ เป็นตัวอะไรครับ
ปานิโมครับ
ปานีโม ปานีโมอยู่ในไหน
หนังการ์ตูนนิโม
หนังการ์ตูนนีโม โอเค เยี่ยมมาก ไหน ใครยังไม่ได้ตอบอีกมาแล้ว มาเลยค่ะ มาเลย หนูชื่ออะไรคะ
บี
น้องบี น้องบีเป็นตัวอะไรลูก
กุ้ง
กุ้ง กุ้งอะไรดี
ทะเล
กุ้งทะเล กุ้งทะเลอยู่ในไหน
น้ำ
ในน้ำแต่พี่แพรว่าหนูผอมๆอย่างนี้เป็นกุ้งอะไรรู้มะ กุ้งแห้ง กุ้งแห้งอยู่ในไหน ในครกส้มตำ <laughs> ไปนั่งได้ มาแฝดมาเร็วแฝด สวัสดีค่ะชื่ออะไร
เบลค่ะ
เอ้าเมื่อกี้ออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ เอาไม่ใช่นั่นฝาแฝดหนู <laughs> น้องบีกับน้องเบลนี่น้องเบลน้องเบลเป็นตัวอะไรคะ
มาน้ำค่ะ
ม้าน้ำม้าน้ำอาศัยอยู่ใน ทะเลเก่งมากอ่ะทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเอาล่ะแต่ว่าภารกิจของเราในวันนี้ยังไม่หมดแต่เท่านี้ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งซึ่งต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยเดี๋ยวพี่แพรวเนี่ยจะให้น้องๆร้องเพลงแล้วก็เต้นไปพร้อมกันซึ่งเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับทะเลเกี่ยวกับสัตว์น้ำที่น้องๆกำลังใส่อยู่บนหัวด้วยพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ ถ้าพร้อมยืนขึ้นเลยโอทะเลแสนงามแสนงามแสนงามฟ้าสีครามสดใส สดใส สดใสมองเห็นเรือใบเรือใบ เรือใบแล่นอยู่ในทะเล ทะเล ทะเลหาดทรายงามเห็นปู เห็นปู เห็นปูดูสิดูหมูปลาหมูปลา หมูปลากุ้งหอยนานา นานา นานาอยู่ในท้องทะเลโอทะเลแสนงามเอ้าแสนงามแสนงามฟ้าสีครามสดใสสดใสสดใสมองเห็นเรือใบเรือใบเรือใบแล่นอยู่ในทะเลทะเลทะเล เย้ เก่งกันทุกคนเลยก็ถือว่าภารกิจของเราในวันนี้ผ่านไปอย่างสมบูรณ์น้องๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมคะถ้าน้องๆเนี่ยตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครูรู้จักจดรู้จักจำสิ่งต่างๆเนี่ยน้องๆก็จะตอบคำถามต่างๆได้และที่สำคัญนะเราต้องรู้จักใช้จินตนาการของเราให้เป็นประโยชน์ จริงไหมคะ
พี่คลิกดีใจกับน้องๆด้วยนะครับ และในช่วงหน้าพี่ปอมคลิกและน้องเบอร์ลินก็มีศิลปะสนุกๆมาฝากกับช่วง คลิกอาร์ตครับผม Click Life มาแล้วครับ และช่วง Click Art เราจะมาทำศิลปะสนุกๆกับพี่ปอมคลิกและน้องเบอร์ลิน ที่จะมาเป็นผู้ช่วยพี่ปอมคลิก ประดิษฐ์งานศิลปะกันอย่างง่ายๆ ที่น้องๆสามารถทำตามกันได้นะครับ อย่างนั้นไปพบกับพี่ปอมคลิกกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ปอมคลิก
และน้องเบอร์ลินค่ะ
ในช่วง Click Art ค่ะ
คลิกอาร์ตค่ะ
ถามมารินก่อนเลย ปิดเทอมที่ผ่านมาไปไหนมาบ้างคะ
ไปพัทยาค่ะ
อืมไปพัทยาก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ ที่เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย เพราะว่ามีทั้งชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยเนี่ยไปเที่ยวกันเยอะแยะเลย
ค่ะ
แล้วไปทำอะไรบ้าง
ไปเที่ยวอากาซ่าค่ะ แล้วก็ไปเล่นน้ำทะเลค่ะนี่ผิวดำเลย
อืม โอ้ ไหน <laughs> ผิวดำเลย โอ้โห
แล้วหนูก็รู้แล้วด้วยว่าทำไมหนูถึงผิวดำ
ทำไมล่ะคะ
ทะเลสีดำ
โอ้โฮ ร้องเพลงโชว์ด้วย อ๋อ ทะเลสีดำเป็นเพลง
ค่ะ
ใช่ไหมคะอืมแต่ว่าจริงๆที่ผมว่านะคะที่เบอร์ลินดำเนี่ยไม่ใช่เพราะทะเลสีดำหรอก แต่เป็นเพราะแสงแดดต่างหากแหละใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าแดดที่ทะเลเนี่ยนะคะแรงมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องมีอุปกรณ์นะคะเวลาเราไปทะเลเนี่ยเพื่อป้องกันแสงแดดคืออะไรบ้าง
หมวกค่ะ แล้วก็แว่นตาดำค่ะ
ใช่แล้วค่ะหมวกแล้วก็แว่นตาดำนะคะเพราะว่าแสงแดดที่ทะเลเนี่ยแรงมากๆเลยแล้วก็แสงแดดเนี่ยนอกจากทำร้ายผิวเรานะคะได้นะคะก็ยังทำร้ายสายตาเราได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะน้องบลินแล้วก็น้องๆทางบ้านนะคะถ้าเกิดว่าต้องไปทะเลหรือว่าไปอยู่ที่กลางแจ้งเนี่ยอย่าใช้ตาเปล่านะคะมองขึ้นไปบนพระอาทิตย์เด็ดขาดเลยอืมจะทำให้ตาเสียได้นะคะ
ค่ะ ปวดตาด้วยค่ะ
ใช่ปวดตามากๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ในช่วง Click Art นะคะเราจะมาประดิษฐ์หมวกกันแดดแล้วก็แว่นตากันแดดกันค่ะอืมแต่ว่าจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนั้นไปถามพี่คลิกกันค่ะ
พี่คลิกขา
อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็คือ แว่นกันแดด หมวก ดอกไม้ประดิษฐ์ ตุ๊กตายาง กรรไกร และปืนกาวครับผม
ขอบคุณพี่คลิกนะคะที่ช่วยหาอุปกรณ์ให้กับเราค่ะนี่เราก็มีหมวกมีแว่นตาดำนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งมากมายเลยตรงนี้
พี่ปอมคะหมวกของน้องบลินนะคะดอกไม้อันเนี้ยมันหลุดออกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อมันหลุดออกมาจากอันนี้
เราจะทำยังไงคะ
หลุดออกมาจากอันนี้ใช่ไหมคะอ๋อโอเคไม่เป็นไรเลยค่ะโอ้โหง่ายๆมากๆเลยนี่ดูสิอุปกรณ์ตกแต่งเราก็มีเยอะแยะรับรองนะจะทำให้สวยกว่าเดิมเลย
ค่ะ อืม เย
อืม้โอเคงั้นบรินเริ่มจากทำหมวกนี้กันก่อนไหมคะโอเคเราก็จะมีดอกไม้เยอะแยะเลย
ค่ะ ค่ะซากุระผิดบาน
นะคะ ซากุระ
สลาเฮโย
น่ารักมากๆ เดี๋ยวเราก็จะมาวางตำแหน่งกันก่อนนะคะ ว่าอยากจะวางตรงไหน แล้วเราค่อยตัดสินใจติดปืนกาวลงไปนะคะ เพราะว่าถ้า
ใช่
ยิงไปแล้วเนี่ยจะแกะออกมาแล้วจะงานจะเสียได้ หรือว่าบรินอยากจะแบบแยกออกแยกแยกออกก็ได้นะคะ ถ้าบรินอยากได้แค่ดอกนี้ใช่ไหมบรินก็ตัดออกมานะ แล้วอยากได้ใบนี้ก็ตัดออกมาแยกกันได้นะคะอ่ะ
ค่ะ
ลองดูสำหรับน้องๆที่ยังเล็กๆนะคะ ปืนกาวนี่ร้อนมากๆเลยนะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยช่วยนะคะ
ค่ะ
อืมตอนนี้นะคะพี่ปอมก็รู้แล้วล่ะว่าเบอร์ลินมีไอเดียในการตกแต่งหมวกของตัวเองแล้ว แต่เดี๋ยวพี่ปอมจะเป็นลูกมือให้วันนี้อ่ามาช่วยกัน
ค่ะ
ช่วยติดกาวให้ก็ได้
เย้
แปะตรงไหนคะ นี่ไม่ใช่
<laughs> แปะด้านข้างค่ะ
แปะด้านข้าง แปะเลยไหมคะ
แปะเลยค่ะ
อันนี้แห้งแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าดอกแรกก็เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าเบอร์ลินอยากจะเพิ่มอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เพิ่มค่ะ
เพิ่มอะไรดีคะ
เป็น
เป็นใบไม้ใช่ไหม
ใบไม้
ใบไม้โอเค เอาตรงไหน
เอาตรงนี้เลยค่ะด้านบนเลยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ สวยยัง
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ โอเค โอ้โห หมวกพฤกษาพันไม้หลากพันชนิดของเบอร์ลินเสร็จแล้ว ไหนลองใส่ดูซิ ได้ไหมลองช่วย โอ้โห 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 รับรองนะเบอร์ลิน ถ้าเบอร์ลินไปเที่ยวทะเลนะ ไม่หลงหรอก <laughs> แม่แม่เห็นหมวกแต่ไกลเลย <laughs> น่ารักมาก อ่ะ โอเค วางไว้ก่อน ทีนี้ถึง ตาพี่ปอมแล้วจะทำแว่นแสนเก๋ นี่
แว่นแสนเก๋
ใช่แล้ว เราก็จะ นำดอกไม้นะคะ คราวนี้ขอเป็นดอกอันนี้แล้วกัน
ดอกซากุระ
ดอกซากุระ อ่า ของพี่ปอมก็ตัดดอกไม้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใช้ ปืนกาวเนี่ยติดดอกไม้ แต่ทีนี้ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะตัดสินใจ ติดกาวเนี่ย เราจะต้อง วางตำแหน่งก่อน ว่าเราจะเอาแบบไหน แล้วเราค่อยตัดสินใจติดนะคะ บรินคะ แล้วเวลาบรินไปเที่ยวทะเลที่บอกว่าเจอแมงกะพรุนไฟเนี่ย แมงกะพรุนไฟเขามีลักษณะยังไง แล้วอันตรายยังไง บอกเพื่อนๆสิคะ เผื่อว่าไปทะเลแล้วเขาเจอ จะได้ระวังตัว
ก็แมงกะพรุนไฟนะคะ จะเป็นวุ้นๆ
ค่ะ
แล้วก็ ทรงคล้ายบอลลูนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะสีออกแดงๆส้มๆค่ะ มีพิษด้วยค่ะ
อืม แล้วโดนแล้วมันเป็นยังไง
ก็จะแสบร้อนค่ะ ใครที่แพ้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลค่ะ
อืมใช่แล้วถ้าเป็นแมงกะพรุนธรรมดาล่ะ
แมงกะพรุนธรรมดานะคะ
ค่ะ
ก็จะคันๆนิดนึง
อืมคันๆนิดหน่อย เบลินดูของพี่บอมสิเร็ว เสร็จแล้ว
ขอใส่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะไงสวยไหม
สวยค่ะ
แว่นใช่ไหม
ค่ะ
ไหนดูสิ อุ้ยน่ารักอ่ะเห็นไหมจากแว่นกันแดดธรรมดาแล้วก็มาทำเป็นแบบนี้ได้
ทำไมพี่ปอมตัวดำจัง
รับรองไม่เหมือนใครเลย ฮะอ้าวก็แว่นดำนี่จ๊ะ <laughs> นี่ค่ะเราก็ได้แว่นกันแดดแล้วก็
หมวกของน้องบลินเองค่ะ
ใช่แล้วน่ารักมากเลย
พี่ปอมคะ แต่น้องบลินก็อยากทำให้น้องชายของน้องบลินเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อ๋อน้องยูโรใช่ไหมนี่
ค่ะ
น้องยูโรเนี่ยดอกไม้คงไม่เหมาะแน่ๆเลยเพราะน้องยูโรเป็นเด็กผู้ชายนะคะเรามีหมวกแก๊ปแบบนี้
ค่ะ <laughs> เย่
แล้วก็นี่เราก็มีนี่ค่ะเป็นตุ๊กตายางรูปสัตว์ต่างๆคิดว่ายูโรคงชอบนะคะเราก็จะนำเนี่ยตุ๊กตาสัตว์มาตกแต่งอาจจะไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าตัวมันค่อนข้างใหญ่เนาะ
ยูโรแมนแมนยูโรต้องเอาจระเข้
ยูโรเอาจระเข้ เมื่อแห้งแล้วนะคะก็นี่เตรียมตัว
ใส่เข้าไปเลยค่ะ
ใส่เข้าไปเลยเตรียมพร้อมไปเที่ยวทะเลแล้วครับพี่บาลิน
รับสั่ง เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะแว่นกันแดด
หมวกกันแดดค่ะแสนเก๋
แสนเก๋ค่ะ รับรองนะคะว่าถ้าเกิดว่าน้องๆนะคะนำไอเดียของเราสองคนแบบนี้นะคะไปใช้นะคะไปประดิษฐ์แว่นแล้วก็หมวกกันแดดเนี่ยนอกจากว่าจะช่วยป้องกันแสงแดดแล้วนะคะรับรองว่าเก๋ไม่เหมือนใครแน่ๆค่ะในการไปทะเลคราวหน้าใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
รับรองว่าอย่างเบลินนะถ้าใส่หมวกอันนี้ไปทะเลนะโอ้โหคนต้องหันมามองแน่เลยว่าซื้อที่ไหนเนี่ยหมวกน่ารักจังเลยใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเราทำเอง
ทำเองค่ะ
อืมมีชิ้นเดียวในโลกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับพี่ปอมคลิกและน้องเบอร์ลินได้ใหม่ในช่วง Click Art
ในรายการคลิกไลค์ค่ะ
วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ขอบคุณมากนะครับพี่ปอมคลิกและน้องเบอร์ลิน และในช่วงนี้เราจะไปดูกิจกรรมดีๆจาก True Click Life School Tour แต่จะเป็นที่ไหนนั้นไปชมกันเลยครับ
คลิกคลิกไลฟ์คลิกเลยคลิกคลิกไลฟ์โลกที่แสนกว้างใหญ่ผจญภัยไปกับพี่คลิกคลิกไลฟ์เข้ามาคลิกคลิกไลฟ์อยาก จะรู้อะไร พี่คลิกจะหาคำตอบมาบอกมาบอก
เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิจกรรมดีๆที่พี่คลิกเอามาฝากในวันนี้ และถ้าน้องๆคนไหนอยากจะมาคลิกหาความรู้เพิ่มเติม ก็เข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูคลิกไลฟ์ ดอท คอม นะครับ และในสัปดาห์หน้า พี่คลิกจะพาไปคลิกเรื่องอะไรนั้น ต้องติดตามกันให้ได้นะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา แปดโมงเช้า ที่สำคัญน้องๆอย่าลืมส่งภาพถ่ายน่ารักน่ารักมาอวดพี่คลิกบ้างนะครับ ส่งมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทรูคลิกไลฟ์ ครับ และรูปของใครได้ออกอากาศ พี่คลิกก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่คลิกต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย